กลางคืนบรรยากาศเงียบสงัด ตั้มนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ในห้องเช่าเก่าๆ ไฟนีออนบนเพดานกระพริบแปลกๆ เสียงลมพัดลอดหน้าต่างหวีดหวิว ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูเบาๆ ตั้มสะดุ้งหันไปมองนาฬิกาเกือบเที่ยงคืน ใครวะ ดึกๆ ดื่นๆ เขาลุกขึ้นไปเปิดประตูอย่างงุนงง สิ่งที่เห็นทำเอาตั้มยิ้มออกมา เฮ้ยมึง เพื่อนสนิทที่ไม่ได้เจอกันพักใหญ่ยืนยิ้มอยู่ตรงนั้น สีหน้าเหมือนเดิม เสื้อผ้าที่คุ้นตา เหมือนกลับมาจากไหนสักแห่ง กูคิดถึงมึงว่ะตั้ม เลยแวะมาหา ตั้มตกใจปนดีใจ รีบเชิญเข้ามานั่ง มามา เข้ามาในบ้านก่อน ทั้งคู่คุยกันเรื่อยๆ เรื่องเก่า เรื่องมหาลัย เรื่องที่เที่ยวสมัยก่อน เหมือนเพิ่งเคยเจอกันเมื่อวาน แต่บรรยากาศในห้องมันแปลกๆ เสียงเพื่อนพูดบางทีก็เบา เหมือนลอยมาตามลม แววตาของเพื่อนบางจังหวะมันก็เศร้าลึกๆ ก่อนกลับเพื่อนยิ้มแล้วพูดว่า เอาไว้เดี๋ยวกูมาใหม่ คืนนี้แค่แวะมาทักทาย ตั้มเกาหัวแบบงงๆ ก็แค่เพื่อนแวะมาหา ไม่ได้คิดอะไร แต่ทันทีที่เพื่อนเดินออกไป กลิ่นดินเปียกโชยเข้ามาในห้อง ประตูปิดเองดังเอียดอาด ตั้มนิ่งไปครู่หนึ่ง ขนลุกวาบโดยไม่รู้สาเหตุ คืนต่อมา เสียงลมพัดแรงกว่าปกติ ม่านหน้าต่างสั่นไหวเหมือนมีมือใครจับดึง เสียงเคาะประตูมาอีกแล้ว ตั้มสะดุ้งสุดตัว มองนาฬิกาตี 1 กว่า บ้าเอ๋ย มันมาดึกอีกแล้วเหรอวะเนี่ย เขาเปิดประตู เพื่อนยืนยิ้มอยู่เหมือนเดิม สีหน้าไม่เหนื่อย ไม่ง่วง ทั้งที่ดึกป่านนี้แล้ว นอนไม่หลับว่ะ เลยมาคุยกับมึง ตั้มยิ้มแห้งๆ กูจะหลับแล้วนะโว้ย ดึกขนาดเนี้ย เพื่อนหัวเราะ ก็แป๊บเดียว กูอยากอยู่ใกล้มึง ทั้งคู่คุยกันอีกครั้ง เสียงหัวเราะคล้ายเหมือนเก่า แต่ทุกคำพูดเหมือนเพื่อนมีอะไรปิดบัง บางครั้งก็เผลอพูดหลุดออกมา ที่จริงกูก็ไม่ได้ไปไหนหรอก แค่อยากให้มึงอยู่เป็นเพื่อน ตั้มชะงัก เออ หมายความว่ายังไงวะ เพื่อนรีบเปลี่ยนเรื่องทันที ทำเป็นไม่ตอบ รุ่งเช้า ตั้มไปทำงาน ระหว่างนั่งกินข้าวกับเพื่อนร่วมงาน ก็เผลอพูดขึ้นว่า เมื่อคืนเพื่อนเก่ากูมาหาว่ะ คุยกันยันตี 2 เพื่อนร่วมงานหยุดช้อน มองหน้าตั้มแปลกๆ เพื่อน ใครวะ เพื่อนมึง กูไม่เห็นใครมาที่ห้องมึงเลย ตั้มงง ยืนยันว่าเห็นจริง แต่เพื่อนร่วมงานก็ยืนยันว่า เมื่อคืนไม่มีใครมาที่ห้อง ทางเดินก็เงียบสนิท กล้องวงจรปิดก็ไม่ได้บันทึกใครเดินขึ้นมา ตั้มเริ่มรู้สึกขนลุก แต่พอกลางคืน เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกครั้ง ตั้มยืนนิ่งใจเต้นแรง นี่กูฝันไปหรือมึงเป็นอะไรกันแน่วะ คืนนั้นฝนตกหนัก เสียงฟ้าร้องผสมกับเสียงฝนสาดใส่กระจกหน้าต่าง ไฟในห้องกระพริบวูบ จนตั้มรู้สึกหงุดหงิด เสียงเคาะประตูมาอีกแล้ว ตั้มถอนหายใจ มาอีกแล้วหรือวะ เขาเปิดประตูออก เพื่อนยืนเปียกฝน ยิ้มจางๆ เสื้อผ้าชุ่มน้ำหยดติ๋งๆ ลงพื้น แต่แปลก ไม่มีรอยเท้าน้ำเข้ามาในห้องเลย มึงนี่บ้าแล้วนะ มากลางฝนกลางดึกเนี่ย เพื่อนนั่งลงเงียบๆ สักพักก่อนพูดเบาๆ เสียงแหบจะกลืนเข้าไปกับเสียงฝน ตั้ม ถ้าวันหนึ่งกูไปไม่กลับ มึงจะช่วยกูใช่ไหม ตั้มขมวดคิ้ว อะไรของมึงวะ พูดแปลกๆ เพื่อนมองตรงมา น้ำตาคลอเหมือนจะร้องไห้ แต่กลับหัวเราะกลบเกลื่อน ไม่หรอก กูแค่พูดเล่น <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ก่อนกลับ เพื่อนหยิบกระดาษแผ่นเล็กๆ วางไว้บนโต๊ะ เอาไว้อ่านทีหลังนะ พอเพื่อนเดินออกไป ประตูห้องปิดดังปังทันที ตั้มหันไปหยิบกระดาษ ตัวหนังสือเขียนเบี้ยวๆ คล้ายรีบเขียน ไปบอกครอบครัวกูด้วย กูเป็นห่วงพวกเขา ตั้มตัวชาหายใจติดขัด รีบวิ่งออกไปเปิดประตูตามเพื่อน แต่ทางเดินยาวมืดสนิท ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เสียงฝนเงียบกริบไปในทันที เหลือเพียงหัวใจตั้มที่เต้นแรงไม่เป็นจังหวะ หลังจากคืนนั้น ตั้มนั่งมองกระดาษที่เพื่อนฝากไว้ทั้งคืน คำถามว่า ไปบอกครอบครัวกูด้วย ฝังอยู่ในหัวไม่หาย เช้าวันรุ่งขึ้น เขาตัดสินใจไปบ้านเพื่อน บ้านเพื่อนอยู่ชานเมืองแถวๆ ถนนเก่าใกล้ทางรถไฟ ตั้มเดินทางไปทันที บรรยากาศย่านนั้นเงียบเหงา บ้านไม้เก่าๆ เรียงรายเหมือนถูกทิ้งร้าง ฝุ่นจับตามประตูหน้าต่างปิดสนิท เขาเดินไปตามบ้านที่คุ้นตา จนมาหยุดที่บ้านหลังหนึ่ง ตั้มตัดสินใจเคาะประตู ไม่มีเสียงตอบรับ เขาลองเคาะแรงๆ ขึ้น เงียบอีก ทันใดนั้น เสียงแหลมๆของผู้หญิงแก่ดังขึ้นจากในบ้าน ใคร ใครมาเรียก ตั้มรีบพูดออกไป ผมเพื่อนเบียร์ครับ เพื่อนลูกชายบ้านนี้ ประตูค่อยๆแง้มออก เผยให้เห็นหญิงชราหน้าซีด เธอมองตั้มแปลกๆ แล้วสั่นหัวเบาๆ ไม่มีใครอยู่แล้วลูก ไม่มีลูกชายแล้ว ตั้มชะงักหัวใจเต้นแรง หมายความว่ายังไงครับ ผมเพิ่งเจอมันเมื่อคืน มันยังมาหาผมอยู่เลย หญิงชราส่ายหัวช้าๆ น้ำตาคลอ ถ้ามันมาหา ก็เพราะมันยังไม่ได้ไปไหน ทันใดนั้น ลมเย็นวูบพัดเข้ามา เสียงประตูบ้านดังเอียดอาด เหมือนมีใครอีกคนกำลังเปิดอยู่ข้างใน ตั้มหันไปมอง เห็นเงาคนเดินผ่านห้องด้านหลังไปอย่างช้าๆ ร่างนั้นเหมือนเพื่อนสนิทของเขาเป๊ะ ตั้มยืนนิ่ง มือเย็นเฉียบ เหงื่อแตกท่วมหลัง หญิงชราเอ่ยเสียงสั่น ถ้ามันมา ช่วยบอกมันด้วยนะลูก ช่วยบอกมันทีว่า มันน่ะตายแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นเขาตัดสินใจไปหาข้อมูลที่ร้านกาแฟใกล้ที่ทำงาน เปิดโทรศัพท์ค้นข่าวเก่าๆ เกี่ยวกับอุบัติเหตุในย่านที่เพื่อนเคยอยู่ ไม่นาน หัวข่าวหนึ่งก็เด้งขึ้นมา อุบัติเหตุสยองรถครอบครัวตกสะพาน ถนนสายเก่าเสียชีวิตทั้งสี่ศพ ตั้มมือสั่น กดเข้าไปอ่านรายละเอียด ในรายชื่อผู้เสียชีวิต มีชื่อเพื่อนสนิทของเขาอยู่ด้วย หัวใจตั้มเต้นแรง จนแทบหายใจไม่ออก เขารีบปิดโทรศัพท์ พยายามไม่เชื่อสายตาตัวเอง ไม่จริง เมื่อคืนเรายังคุยกับมันอยู่เลย มันจะเป็นไปได้ยังไง คืนนั้นเสียงเคาะประตูก็ดังมาอีก ตั้มยืนจ้องประตูไม่กล้าเปิด เสียงเพื่อนดังลอดเข้ามาเบาๆ ตั้ม กูขอโทษที่ทำให้มึงสับสน แต่กูยังไปไหนไม่ได้ ตั้มกัดฟันกลั้นน้ำตา ค่อยๆเปิดประตู เพื่อนยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้มีบางสิ่งที่ต่างออกไป เสื้อผ้าที่ใส่มีรอยฉีกขาดเปื้อนดินเปื้อนเลือด ใบหน้าซีดเซียว ดวงตาเศร้า แต่ยังพยายามยิ้มให้ มึงเห็นข่าวแล้วใช่ไหม อุบัติเหตุคืนนั้น กูไปกับครอบครัว กลับมาไม่ได้อีกแล้วตั้ม ตั้มยืนตัวแข็ง สั่นไปทั้งร่าง ความจริงที่ไม่อยากยอมรับกำลังเผยออกมาอย่างช้าๆ เพื่อนเอื้อมมือมาแตะบ่าตั้ม สัมผัสถึงความเย็นเฉียบ ไร้ชีวิต กูอยากให้มึงช่วย ช่วยทำให้ครอบครัวกูไปอย่างสงบ คำพูดนั้นก้องในหัวตั้ม แต่เป็นครั้งแรกที่เขาเข้าใจแล้วว่า เพื่อนยืนอยู่ตรงหน้า ไม่ใช่คนอีกต่อไป คืนนั้นเขาตัดสินใจกลับไปที่บ้านเพื่อนอีกครั้ง บ้านไม้สองชั้นที่เคยเห็นครอบครัวอบอุ่น บัดนี้เต็มไปด้วยความเงียบงัน ตั้มเดินเข้าไปในบ้านด้วยหัวใจเต้นแรง ไฟในบ้านดับสนิท แต่ประตูไม่ได้ล็อก พอเขาเปิดเข้าไป กลิ่นอับๆ และกลิ่นเหม็นไหม้เบาบางลอยออกมา เสียงพื้นไม้ลั่นตามทุกก้าว ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังมาจากชั้นบน ตั้มเงยหน้าขึ้น เห็นเงาหลายคนยืนเรียงรายตรงระเบียงชั้นสอง เงาเหล่านั้นเหมือนกำลังมองลงมาที่เขาเงียบๆ ใคร ใครอยู่ข้างบน ตั้มตะโกน ทันใดนั้นเสียงหัวเราะเด็กหญิงดังขึ้น ตั้มตัวแข็งขนลุกไปทั้งตัว เขาค่อยๆ เดินขึ้นบันไดไปทีละขั้น เมื่อไปถึงชั้นบน เขาเห็นพวกเขาชัดเจน เพื่อนของตั้มยืนอยู่ พร้อมกับพ่อแม่และน้องสาวตัวเล็กๆ ทุกคนในครอบครัวอยู่ตรงนั้นครบ แต่ร่างซีดเซียว ดวงตาว่างเปล่า เสื้อผ้าเปื้อนเลือด เพื่อนพูดเสียงสั่น นี่แหละครอบครัวกูตั้ม พวกเขาไปไหนไม่ได้เพราะห่วง แม่เพื่อนก้าวออกมา น้ำตาไหลอาบแก้ม ลูกเอ้ย ช่วยทำบุญให้พวกเรา เราจะได้ไม่ต้องวนเวียนอยู่แบบนี้ ตั้มยืนตัวชา น้ำตาเอ่อขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เขาไม่คิดเลยว่าคำขอของเพื่อนจะกลายเป็นภาระที่ต้องแบกรับทั้งครอบครัว เสียงลมแรงพัดผ่านบ้านหวีดหวิว รูปถ่ายเก่าๆ ตกจากผนังลงมาแตกกระจาย ตั้มรู้แล้ว นี่ไม่ใช่แค่ผีเพื่อนที่มาหา แต่คือทั้งครอบครัวที่ยังติดอยู่ในโลกใบนี้ น้องสาวเพื่อนร้องไห้สะอื้น พี่ตั้ม หนูยังไม่อยากติดอยู่ที่นี่เลย เพื่อนมองหน้าตั้ม ดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง กูฝากด้วยนะตั้ม ไม่งั้นพวกกูไม่มีวันไปจากที่นี่ได้ บรรยากาศทั้งห้องเต็มไปด้วยเสียงสะอื้นแผ่วๆ เหมือนมาจากโลกวิญญาณรอบบ้าน ตั้มยกมือขึ้นไหว้ทั้งน้ำตา ผมสัญญา ผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้พวกท่านไปสู่ที่ที่ดีกว่านี้ หลังจากรู้ความจริงทั้งหมด ตั้มจึงตั้งใจแน่วแน่ว่าจะช่วยเพื่อนและครอบครัวให้ไปสู่สุคติให้ได้ รุ่งเช้า เขารีบทำบุญตักบาตร อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เพื่อนและครอบครัว จุดธูปกลางลานตั้งจิตอธิษฐาน ขออุทิศส่วนบุญนี้ให้เพื่อนรักของผมและครอบครัวทั้งหมด ขอให้พวกเขาไปสู่สุคติ อย่าได้ติดค้างในโลกนี้อีกต่อไป คืนนั้นบรรยากาศเงียบสงัดกว่าทุกคืน ตั้มนั่งรออยู่ในห้องใจเต้นแรง และแล้วเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ตั้มค่อยๆ เปิดประตูออกไป เพื่อนยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าสดใสขึ้น ไม่เหมือนร่างซีดเคร่งเครียดก่อนหน้า ด้านหลังคือพ่อแม่และน้องสาวของเพื่อน ทุกคนยิ้มอ่อนโยน เพื่อนเอ่ยขึ้นน้ำเสียงอบอุ่น ตั้ม ขอบใจมึงนะ ที่ไม่ทิ้งกู ถึงตอนนี้เราต้องไปแล้ว แต่กูจะจำมึงไปตลอด ตั้มยิ้มทั้งน้ำตา กูก็เหมือนกัน ไปเถอะเพื่อน ขอให้ไปสบาย ครอบครัวของเพื่อนต่างพนมมือไหว้ตั้มอย่างสงบ แล้วร่างทั้งหมดก็ค่อยๆ เลือนหายไปในความมืด เหลือเพียงสายลมเย็นพัดผ่าน ราวกับคำอำลา ตั้มยืนนิ่งอยู่นาน ก่อนจะยกมือไหว้ หัวใจเขาแม้จะโศกเศร้า แต่ก็โล่งขึ้นอย่างบอกไม่ถูก คืนที่หลอนยาวนานได้ปิดฉากลงแล้ว เพื่อนที่ผูกพันกัน แม้ความตายก็ไม่อาจพรากออกจากกัน แต่สุดท้ายมิตรภาพที่แท้จริงคือการช่วยให้กันและกันได้ไปสู่ความสงบ